ค่ะวันนี้ถือเป็นตัวแทนแก๊งเบญจาของเรารวบรวมรวมตัวกันมาวันนี้มาส่งคุณโมเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
ต้องบอกว่าวันนี้เป็นเป็นวันที่เราตั้งใจมาด้วยกันค่ะเพราะว่าวันก่อนหน้านี้ไม่กี่วันคุณซีได้ชวนพวกเราไปรวมตัวทำ
ค่ะ
อี พี พิเศษเพื่อพี่โมกันค่ะ
ทุกๆคนในเบญจาเนาะได้ไปที่ซีหมดเลย สิบ
Sing with me
อ่า
ครับ
เออเป็นยังไงอ่ะพี่ซีทำไมถึงถึงทำตรงเป็นโปรเจกต์นั้นคลิปนั้นขึ้น
ค่ะ
ไม่เป็นไรพี่อย่างนี้นะก็เมื่อกี้อย่างที่พูดไปนั่นแหละครับเพราะว่ามันพอมันเกิดขึ้นแล้วเพื่อนรักของเราคนหนึ่งที่เราเริ่มต้นมาด้วยกันเราเข้าวงการเรามีชื่อเสียงมาพร้อมกัน
มาคะ
เรื่องแรกด้วย
ใช่มันเหมือนเป็นเด็กทารกกันหมดเลยอย่างเงี้ยแล้วเราก็เราเรียนรู้และเติบโตมาด้วยกันมันจึงมันไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมงานนะครับมันคือ
ค่ะ
ใช่
ครอบครัวที่กำลังโตไปด้วยกันเพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อคนในครอบครัวจากไปโดยที่เราไม่ได้ตั้งตัวเลยผมกับอิมเพิ่งเจอโมกันก่อนที่ที่เขาจะเสียชีวิตเราเพิ่งกอดกันด้วยซ้ำ
สองวันสองวัน
เราเราไม่รู้เลยว่านั่นเป็นกอดครั้งสุดท้ายไม่งั้นมันรู้สึกเจ็บปวดเพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราจะหากำลังใจที่คนมีความรู้สึกเดียวกันมันคงต้องต้องติดต่อผ่านครอบครัวของเราจุดเริ่มต้นของพวกเราทุกคนมันก็เลยเกิดเป็นไอเดียผมก็โทรหาน้ำและพีพัฒน์บอกว่าน้ำอยากเจอทุกคนว่ะ
สามวัน น้ำอยู่ไกลมากด้วยนะ
น้ำน้ำอยู่ไกลแบบ
นครนายก
ผมก็โทรหาน้ำว่าเฮ้ยน้ำเจอกันไหมน้ำก็บอกว่าเอ้ยเอาเลยแล้วทุกคนน่ารักมากครับคือเรา
พร้อม
ทุกคนไม่ได้ไปไม่ได้มีค่าใช้จ่ายไม่ได้มีอะไรเลยทุกคนก็พร้อมที่จะมาเจอกัน
มาด้วยใจ
แล้วเราก็ได้กลับไปพูดถึงเรื่องเรื่องเก่าๆของเรา
ใช
เออ
วันนั้น่มันมีทั้งเสียงหัวเราะมันมีทั้งความสนุก
อืม
มีทั้งน้ำตา
แต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่ามันว่ามันว่ามันคิดถึงโมจริงๆว่ามันเหตุการณ์ที่ที่ที่เราร่วมกันมา
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ครับ
บรรยากาศในวันที่ถ่ายทำเป็นไงบ้างคะมันดูเหมือนเป็นการกลับมา reunion
เหมือนย้อนเหมือนย้อนกลับไปสมัยก่อนเลยเนาะ
หยิบเครื่องดนตรีกันใหม่เลยไหมคะ
เอาจริงๆนะเชื่อว่าถ้านี่ไม่ใช่งานพี่โมนะ ก็จะพูดไม่มีใครฟังใครอ่ะ มันจะเป็นบรรยากาศเหมือนในวันนั้นนะเพราะวันนั้นก็เป็น
มัน
อืม
แบบนั้นจริงๆค่ะ
คือมันเหมือนไม่ได้เจอกันมานานจากจากตอนนู้นที่เราไม่ได้รวมตัวกันอะ
ใช่
แล้วได้กลับมารวมตัวกันนะพี่คือซีจะพยายามจะทำพิธีกรคุมให้ได้
อืม
แต่ก็ยากมากเพราะมันแบบเพิ่งได้เจอกันนะก็เจียวจ้าวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมีความสุขวันนั้นคือมีความสุขมาก
มีความสุขมากแล้วก็คิดถึงมากค่ะ
อืม แต่ละคนในคลิปนั้นได้เล่ามุมเล่า moment อะไรบ้างกันที่จะได้เห็นกันอ่ะไล่เรียง
เอออ่ะพี่
ก็จริงๆวันวันนั้นนี่คือแทบจะครบทุกความรู้สึกเลย
แต่ละคนเลยก็ได้
อย่างแรกคือเราเสียใจกับเรื่องของโม แต่เราดีใจที่ทุกคนแบบยินดีที่จะมาเจอกันทันทีเพื่อโมค่ะ แล้วก็เราก็ได้พูดถึง moment ความประทับใจเรื่องราวที่แต่ละคนได้รู้สึกกับโมอ่ะ มันก็เหมือนแบบเฮ้ยหลาย ๆ เรื่องคือโมโคตรน่ารักเลยอ่ะ <laughs> น่ารักแบบมีหลาย
ๆเรื่องจริง
ๆ มุมที่เราไม่เคยรู้ในสิ่งที่เขาทำมา เราก็รู้สึกแบบโหคิดถึงสุดๆเลย แล้วพวกเราก็คือแบบเนี่ยค่ะซีว่าโมเขาสัมผัสได้ว่าพวกเราแบบมาส่งกำลังใจให้เขาแล้วเรารักเขาจริงๆค่ะเขาเหมือนคนในครอบครัวพี่น้องเราอะค่ะ
เชื่อว่าคลิปในวันนั้นทุกคนต้องแบบเสียน้ำตากันแน่ๆอันนี้จะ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 ได้ชมกันเมื่อไหร่
คือมันมันครบรสเลยอะเนาะ
ก็
อืม
ใช่จริงๆแล้วอยากจะให้จบงานของโมไปก่อนเพราะว่าก็ด้วยความเคารพจริงๆเราเราไม่ได้ต้องการจะแบบว่า มาโหมหรือว่าอะไรหรอกมันคือความคิดถึงที่เกิดขึ้นจริงๆ
จริงๆจากใจ
แล้วเราแล้วเราอยากจะรวมตัวกันจริงๆแล้วก็อยากจะส่ง บทเพลงที่ที่โมร้องครั้งสุดท้ายขออนุญาตตรงนี้เลยแล้วกันนะครับแต่ว่าบอกไว้ก่อนเลยว่าเราไม่ได้มีการเปิดเป็นสร้างรายได้หรืออะไรทั้งสิ้น
อ่าใช่น่ารักมากพี่ซีน่า
ค่ะ
เราทำเพื่อเป็นประวัติศาสตร์เพื่อที่จะ
รักมาก
มันคืออย่างที่บอกครับว่ามันคือจุดเริ่มต้นของพวกเรา
จริงค่ะ
แม้ว่าวันนี้มันไม่ใช่การจากไปของโมมันคงไม่ใช่ไม่ใช่การลาจากหรือว่าจุดจบหรอกวันหนึ่งเราจะเจอกันอีกแต่อย่างน้อยๆ อี พี นี้มันจะเป็นประวัติศาสตร์ที่ เราต้องการบอกคนทั้งประเทศนี้แล้วก็แฟนของพวกเราแฟนของเราว่าเรารักกันมากแค่ไหนมันมากกว่า คำว่าเพื่อนร่วมงาน
มากกว่าจริง
มันคือครอบครัว ที่เรารักกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับทุกครั้งที่เรามาเจอกันวันนั้นมันเหมือนปูจับกระด้งวันแรกที่เราเข้าวงการก็เป็นแบบนั้น
ๆเป็นอย่างนั้นจริง
เพราะฉะนั้นมันมันไม่ว่าเราไม่ได้เจอไม่ได้เจอจิ๊บไม่ได้เจอเจี๊ยบมาหลายปีมากกับ
ๆวิ
เชียร์
เชียร์ผม
กวิกด้วย
พี่บิ๊กด้วย
วิกก็ไม่ได้เจอ
ไม่เจอเลย
ไม่เจอเลยนะ
เราเจอกันแล้วเราเราไม่ต้องมีเวลามาต้องละลายพฤติกรรมอะไรเลยเราเจอปุ๊บเราโดดกอดกันว่าเพราะเราผ่านมันมาด้วยกันจริงๆ
คือต้องบอกว่าเบญจาเนี่ย จะยี่สิบปีแล้วอะค่ะคือความทรงจำวันนั้นเป็นยังไงอะวันวันนี้มันเหมือนมาเปิดกล่องความทรงจำอะมาดูความสุขมาดูความผูกพันกันอีกครั้งหนึ่งว่าแบบเรามีความสุขกันมากแค่ไหนอะค่ะแล้วเชียร์เชื่อว่าแบบพี่โมจะต้องหัวเราะไปกับเราอะ
อืม แน่นอน
แน่นอน
พี่โมจะต้องยิ้มแล้วก็เผลอๆเราร้องไห้ยังจะมาหัวเราะเยาะเราด้วยซ้ำอะนึกออกไหม
ใช่ คือเรายังพูดเสมอเลยว่าถ้าโมอยู่ด้วยอ่ะมันต้องเมาส์กันแบบเมาส์กันแบบ
มันจะสนุกมาก
เราสนุก
สุดๆอ่ะ
คงจะมีมุกหื่นกามตามสไตล์โมอะไรครับคือผมว่ามัน เราเรานึกถึงเขาจริงๆ
ๆเราคิดถึงมากค่ะ
ค่ะ
เรานึกถึงจริงๆนั่นแหละแล้วเราก็เราก็ดีใจที่เราได้รวมตัวกันแล้วก็ต้อง ต้องขอบคุณโมนั่นแหละก็เป็นเพราะโมจริงๆ
เป็นพ่อโมนะแล้วต่อจากนี้ที่เราคุยกันว่าเราจะต้องนัดเจอกันบ่อยๆมอบความรักกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเพราะโมจริง ใช่ครับถ้าเจอกัน ไม่หรอกฮะไม่ไม่มีเลย
มีแต่ความสุข
อยากให้มีด้วยเอาในความจริงนะแต่ว่า ผมเชื่อว่า โมไปอยู่ในที่ที่มีความสุขแล้วแหละ
ใช่ค่ะ
ในอยู่ในพื้นที่ที่ ที่ตรงที่มันสบายและมันสวยงามกว่านี้เยอะแยะแต่ผมเชื่อว่าเขารับรู้รับรู้ถึงความรักของพวกเรา
ความรัก
ได้ไม่ได้อยากให้ให้เขารับรู้ในสิ่งที่วันนี้คนทั้งประเทศเนี้ยรักเขาจริงๆ แต่ไม่ได้อยากให้มันรู้เรื่องราวอะไรแล้วอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นหวังว่าความรักแล้วก็คำอธิษฐานของพวกเราที่ไปถึงโม หวังว่าจะถึงแล้วก็ถึงคุณพ่อสมด้วย
อะอย่าง
อะไรนะ
คดีฮะอยากอยากให้คดีเป็นในรูปแบบไหนหลังจาก
ด้วยความเคารพนะครับ อันนี้ผมไม่ได้พูดแทนใครนะ ผมว่าให้มันเป็นไปตามกระบวนการดีกว่า
กระบวนการความยุติธรรม
วันนี้ เราทำหน้าที่ที่เราเป็นเพื่อนเป็นครอบครัวของโมเป็นคนที่รัก แน่นอนไม่มีใคร ทุกคนที่อยู่ตรงนี้ต้องการความจริงอยู่แล้วครับ แต่ผมคงไม่พูดว่าอยากให้คดีมันออกมาเป็นแบบไหน ผมหวังว่าคนที่รับผิดชอบจะทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีที่สุด เพราะวันนี้โมไม่ใช่แค่ครอบครัวของเราแล้ว โมคือครอบครัวของทุกคนในประเทศไทยนี้
ทุกคน
ก็ผู้ที่รับผิดชอบ ก็หวังว่าจะทำหน้าที่ของตัวเองให้เหมือนโมเป็นครอบครัวของคุณด้วย
ค่ะ
ถ้าโมเป็นลูกคุณ เป็นพี่คุณ เป็นน้องคุณ หรือเป็นเป็นใครก็ตามในครอบครัวของคุณ คุณอยากให้คดีออกมาให้มันยุติธรรมแค่ไหนก็ขอให้เป็นแบบนั้นแล้วกัน
ใช่เพราะเชียร์เชื่อว่าวันนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องของความรักความหวังดีที่มีกับพี่โมแล้วอะค่ะแต่อย่าลืมว่าสื่อต่างประเทศก็ให้ความสนใจกับกระบวนการยุติธรรมของไทยมากๆ
ค่ะ
ฉะนั้นแล้วณวันนี้ยังไม่ได้ถึงจุดสิ้นสุด ก็หวังว่าทุกอย่างที่เป็นความจริงจะตอบด้วยความยุติธรรมหวังแค่นี้เลยค่ะ
ใช่ ความยุติธรรม
แปลว่าตัวพี่เชียร์เองก็จะสู้เพื่อเพื่อน ต่อไปแบบนี้
คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วเราก็เป็นแค่ประชาชนคนหนึ่งนะ เราไม่ได้มีโอ้อะไรที่จะไปวิเศษหรือจะไปสู้อะไรได้มากกว่านี้
ต้องตามกระบวนการ
นี่นี่คือเสียงของเราเท่านั้นเอง แต่แต่เราแค่หวังว่ากระบวนการที่เกี่ยวข้องโดยตรงอะค่ะ
ความยุติธรรม
ใช่ จะตอบด้วยสิ่งสิ่งนั้นก็คือความยุติธรรม
อ่ะวันนี้อะไรเป็นวันสุดท้ายแล้ว ถ้ามีโอกาสอยากจะพูดอะไรกับเขาไหมคะ
บิ๊ก
อ่ะพี่พี่บิ๊กเริ่มจากพี่บิ๊กเลยค่ะ
บิ๊ก พี่บิ๊กอยากบอกอะไรกับแตงโมไหมวันนี้
อยากบอก
จะบอกอะไรพี่โม
ก็ไม่มีครับผมเชื่อว่าทุกๆคนรักโม ผมเป็นคนหนึ่งที่เป็นเพื่อน เป็นรุ่นพี่ เป็น ผมมองโมเป็นเหมือนครอบครัวผม วันที่คุณพ่อจากไปผมก็ไป เออ ผมเชื่อว่าทุกคนรัก ดังนั้นผมเชื่อว่าทุกคนก็ควรจะให้กำลังใจทุกๆคน ที่ ที่รักโม ผลักดัน ขับเคลื่อนทุกอย่างให้ไปอยู่ในทางที่ถูกต้องครับ
เจี๊ยบอ่ะ เจี๊ยบมีอะไรอยากจะบอกกับเพื่อนๆในวันนี้ไหม
ก็ เออ สิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดก็คงอยากจะอยากจะขอบคุณโมนะคะ เพราะว่า สิ่งที่โมทิ้งเอาไว้ให้พวกเราตรงนี้มันคือความรักเนาะ เราได้เห็นว่าจริงๆแล้วสายสัมพันธ์ที่พวกเรามีมาด้วยกันตั้งแต่เด็กๆเนี่ยมันมันแน่นแฟ้นขนาดไหนแล้วก็ มันมันมีความรักอยู่ในนั้นมากมายขนาดไหนอะไรเงี้ยเพียงแต่ช่วงเวลา บางช่วงเวลาเราอาจจะ เหมือน หลงลืมเนาะหรือว่ามันมันมองข้ามมันไปอาจจะเห็นว่ามันคือความเคยชินที่ มันมีอยู่แล้วแหละในทุกๆวันแต่เราไม่ค่อยได้บอกกันอย่างที่มันควรจะเป็นอะไรอย่างเงี้ย วันนี้น้องทำให้รู้ว่า การได้รักใครสักคนแล้วก็การที่เรามียังมีโอกาสได้ได้บอกรักเขาอยู่ได้ได้สัมผัสได้อยู่กับเขาแบบอย่างใกล้ชิดจริงๆมันมันมีค่าแค่ไหนอะค่ะแค่อยากจะบอกว่าพวกเราทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็รักโมมากเหมือนกัน
ประมาณนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอพี่พี่อินเสิร์ตนิดนึงนะจ๊ะ ถ่ายรูปด้วยนะ